อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่แอร์เพิ่งตื่นนะคะ คลิปนี้เนี่ยแอร์จะมาสอนแต่งหน้าแบบไปโรงเรียนแล้วคุณครูจับไม่ได้ ไปเจอหนุ่มๆก็จับไม่ได้ค่ะ แต่งแบบไม่แต่งนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยไหนๆก็เพิ่งตื่นแล้วนี่ขอโชว์ skincare routine นะคะ หรือว่า เอ่อวิธีปรนนิบัติผิวยามเช้าของแอร์ก่อนนะคะ ก็มีตัวช่วยทั้งหมดสามตัวตามนี้เลยค่ะ นี่คือแก๊งน้องหอยทากของแอร์นะคะ ก็จะมี Snail Mask Snail Cream แล้วก็ Snail Gel ค่ะ เริ่มต้นจากตัวแรกนะคะ Snail Gel ตัวนี้นะคะ ซองสีฟ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นเจลหอยทากขัดผิวนะคะ ก็จากฟูจินะคะ อันนี้เนี่ยมีกลูต้าด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยก็เป็นเนื้อ gel ค่ะ วิธีใช้ก็ทาลงไปบนใบหน้าที่แห้งนะคะ ตื่นมาก็ทาได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกมากลับบ้านมีเครื่องสำอางก็ลบเครื่องสำอางออกซับหน้าให้แห้ง แล้วก็ลงมือได้เลยค่ะ แค่บีบเจลออกมาจากซองนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ ไม่ต้องขัดเลยค่ะ แค่ทาลงไปเนี่ยขี้ไคลก็หลุดออกมาแบบนี้เลยแบบ น่าเกลียดเนาะ แต่ว่าหน้าเราจะสะอาดมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนวดนวดไปนะ ก็ไปล้างหน้าค่ะ แล้วก็ซับหน้าให้แห้งเตรียมพร้อมนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ อันนี้เป็นฟูจิ snail mask ค่ะ เป็น mask หอยทากนะคะ อันนี้เนี่ยเนื้อเขาจะไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เป็น gel อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ mask เลยค่ะ จะเป็นเนื้อสีขาวๆนะคะ ก็ พอกหน้านั่นเองนะคะ ก็พอกให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แก๊งน้องหอยทากทั้งสามตัวจากฟูจิครีมเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากหอยทากประเทศเกาหลีด้วย พอกเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็ทำนู่นทำนี่สักสิบนาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปล้างหน้าออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ นี่หน้าจะรู้สึกขาวใสเลยค่ะ แล้วก็จะดูแบบตึงๆนิดนึงนะ เพราะว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาของขั้นตอนสุดท้ายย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 ้ายแล้วนะคะ ก็คือฟูจิ snail cream ซองสีเขียวนั่นเองค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ gel แบบหนืดๆนิดนึง เวลาใช้เนี่ยใช้แค่สองหยดเท่านั้นค่ะ เป็นการทาเคลือบไปให้ทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้คุ้มมากเพราะซองหนึ่งสามสิบเก้าบาทใช้ได้นานมากจริง ขอเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าแอร์รู้จักเจ้าฟูจิครีมทั้งสามตัวนี้ได้ยังไงนะคะ ก็เริ่มจากแอร์ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของฟูจิครีมเนี่ยแหละนะ ก็เลยไปซื้อมาลองใช้ตามนะ ซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยแหละ แล้วก็ลองใช้ตามแล้วก็โอเค ก็เลยมาบอกต่อนะคะ อ่ะ ได้เวลาแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้านี่ลุคนี้เลยนะคะ แต่งหน้าครูจับไม่ได้ ผู้ชายจับไม่ได้นะคะว่าเราแต่งเริ่มต้นนะคะ แอร์จะใช้ cushion นะ ก็คือเป็นรองพื้นที่บางเบานะคะ ตัวนี้ของโซวาซูนั่นเองค่ะ ก็บางเบามากๆจริงๆนะ คือมันให้การปกปิดที่ค่อนข้างน้อย เพียงแต่จะทำให้หน้าเราดูเงาขึ้นนิดนึง ดูเป็นธรรมชาติแบบแค่แค่ทำให้สีมันเสมอกัน สีผิวเสมอกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีซ้ำตรงสันจมูก แล้วก็ใต้ตานิดหน่อย แต่ว่าพวกรอยดำใต้ตาก็ยังแบบปิดเอาไม่อยู่ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าก็ดูดีขึ้น เสร็จแล้วอาจจะใช้ cream blush นะคะ แบบครีมนะ เพราะว่าจะดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทาลงไปแบบนี้เลย คลิปที่แล้วก็ใช้อะตัวนี้ ใช้ได้อยู่นะ ค่อยๆแตะๆมันไปทีละน้อยทีละน้อยนะ แห้งเร็วอยู่ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยหน้าก็จะดูเหมือนมีเลือดฝาดอมชมพูเบาๆ
I'm ready for this. There's no denying.
ดูสิลงเครื่องสำอางไปสองอย่างแล้ว แต่ยังเหมือนคนหน้าสดอยู่เลยค่ะ โอเค มาดูแลริมฝีปากกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทาลิปแบบมีสีกันนะ ก็อันนี้นะคะเป็นของ Laneige นะคะ เป็น Sleeping Mask นะคะ เป็น Lip Sleeping Mask ก็เป็น mask ทาก่อนนอนได้ตื่นเช้ามาปากนุ่ม หรือว่าจะทาแบบก่อนแต่งหน้าก็ได้นะ พอแต่งหน้าเสร็จมันก็จะช่วยฟื้นฟูได้พอประมาณ เสร็จแล้วลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็แอร์จะใช้แป้งฝุ่นแบบที่โปร่งแสงนะคะ จะได้เหมือนไม่แต่งหน้า จะแค่เซตตัว cushion กับ blush on แบบครีมที่เราลงไป ส่วนคิ้วนะคะ งานคิ้วเนี่ยแอร์จะใช้แปรงนะคะ แปรงขนคิ้ว เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเขียนคิ้วจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วก็ได้ หรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้ แต่วันนี้อาจจะใช้เป็นอันนี้ Eyeko Brow Liner นะคะ หัวเขาจะเหมือนหัว อายไลเนอร์แบบน้ำนะคะ แต่ว่าแอร์จะใช้เขียนเป็นเส้นขนเหมือนไรขนนะคะ เป็นไรขนคิ้วนั่นเองนะคะ แบบนี้ คือคิ้วเนี่ยจะใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบฝุ่นก็ได้นะ ให้มันดูธรรมชาติเป็นพอนะ ขีดๆไปให้เป็นเหมือนขนคิ้วหนาอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเขียน inner eyeliner นะคะ ก็จะใช้ eyeliner เขียนเฉพาะขอบตาด้านในนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า waterline แบบนี้ เวลาหลับตาเนี่ย ก็จะไม่เห็นเลยนะ ว่าเขียน eyeliner เสร็จแล้วดัดขนตา แต่ไม่ต้องดัดสุดนะ ดัดแค่เบาๆพอ มัสคาร่าเนี่ยเวลาใช้ก็ปาด ปาดออกให้ทั่วทั้งอันนะคะ เวลามันไปติดที่ขนตาเนี่ย จะได้เรียงเส้นสวยแล้วก็ดูน้อยนะคะ ดูเหมือนเป็นขนตาจริงมากขึ้น จริงๆเรามาสคาร่าที่แอลเลือกใช้วันนี้นะคะ เขามาเป็นแพ็คสองคู่นะคะ ของ หนึ่งศูนย์สองแปด Miracle Extension นี่ มันจะมาเป็นสีเมื่อกี้นะคะ กับอันนี้ที่เป็นไฟเบอร์ ถ้าใส่ไฟเบอร์เข้าไปรับรองว่ามันจะสะบึมมากเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้แค่แท่งเดียวนะ ก็จะให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ อยากเวอร์ก็ใช้สองแท่งคู่กัน ขนตาล่างอาจจะงงว่าปัดทำไม ถ้าจะปัดน้อยขนาดนี้ คือปัดน้อยมากๆ มันแทบไม่รู้สึกว่าปัดเลย แต่ว่าอาจจะช่วยให้เราสวยขึ้นสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ต้องจัดไป ในวันที่แต่งหน้าได้น้อยๆนะคะ ก็ สามเปอร์เซ็นต์ ก็สำคัญนะ แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการทาลิปค่ะ อันนี้เนี่ยแอร์เลือกใช้ลิปเนื้อ balm นะคะ ให้เลือกสีที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็อย่าลืมทาลิปมันแบบแอร์ไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ มันจะมันๆเนาะเวลาผสมกันแล้วมันก็จะดูเหมือนลิปบาล์มเนี่ยมีสีเบาๆ อย่างนี้ แล้วยิ่งแอร์เลือกลิปสติกที่เป็นเนื้อ balm เนี่ยก็จะยิ่งดูเป็นธรรมชาติค่ะ แฮ่ย้อนวัยแป๊บ อันนี้นะคะ ไปถอดคอนแทคเลนส์มาด้วย แล้วไปใส่ชุดนักเรียนมานะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือสีผมแอร์เนี่ยไม่ได้จริงๆนะ ถ้าไปโรงเรียนต้องโดนครูห้องปกครองเนี่ยนะ แบบเรียกเข้าไปแน่นอน ไม่น่ารอด ก็ยังไงถือว่าสำหรับน้องๆที่มีถามกันเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับลุคแต่งหน้าไปโรงเรียนก็สามารถแต่งลุคนี้ตามแอร์ได้ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็สามารถแต่งอันนี้เนี่ยวันสบายๆ เพราะแต่งง่ายแต่งเร็ว แล้วก็เวลาไปเจอหนุ่มๆนะคะ แล้วก็แอบไปแบบแอบๆได้นะว่าอันนี้หน้าสดไม่ได้แต่งเลยอะไรอย่างนี้ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย